อ่ะพี่
โอ้
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
ของเก่าก็เต็มโต๊ะอยู่แล้วเอามาเพิ่มอีกทำไมอะ
เอาคนนายเขาสั่งมาทำให้เสร็จเย็นนี้ด้วยนะพี่
ไงก่อน
อะไรอ่ะ
ช่วยกันทำหน่อยดิวะ
นี่มันหน้าที่พี่ผมต้องไปคุยกับลูกค้าทำแทนให้ไม่ได้
นั่นแน่เอาใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้ เฮ้ยโอ้โหไอ้กอนเดี๋ยวนี้ใส่นาฬิกาโลหะ
โรเล็ก
ใส่โรเล็กเลยเหรอวะ
เออ
ขอดูใกล้ๆหน่อย
หกแสนกว่าบาทอะ
เฮ้ย
เออ
แกไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อเนี่ย
ปะโถผมไปลงทุนเงินตากับต่างประเทศได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
จริงอะ
สนใจไหมล่ะ
สนใจดิ
แสดงว่าอยากรวย
อยากรวยครับ
เย็นนี้ผมไปพาไปรู้จักคนคนหนึ่ง
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเอ้ยขอบคุณมาก
สวัสดีจ้าขอโทษนะคะที่มาช้า
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
นั่งนั่งนั่งเร็วนั่งเร็วนั่งเร็วพอดีมาช้านิดนึงนะพอดีเพิ่งเอาปอร์เช่ออกมาจากศูนย์น่ะ
โอ้ยขับปอร์เช่เลยเหรอครับอุ้ยฟิน่ฟินฟิน
ใช
รถเป็นอะไรครับ
อ๋อพอดีหมาฉี่ใส่ล้อรถน่ะตอนแรกกะว่าจะเปลี่ยนรถใหม่แต่ว่าไม่มีสีที่ชอบเลยก็เลยแบบอืมเปลี่ยนล้อเอาละกันบริกรขอน้ำหน่อยค่ะเอาแบบแพงๆสักสามแก้วนะคะสามที่เลยเอามา
ครับผม เดี๋ยวจัดให้ครับสักครู่
ได้จ้ะ
คือว่าเออผมจะแนะนำ
ครับ
ครับ
คนที่จะมาลงทุนด้วยครับ
ได้เลยสวัสดีจ้ะลุง
สวัสดีครับ ลุงไหนล่ะครับ
หยอกเล่นนะ
อารมณ์ดีนะครับอยากจะร่วมลงทุนด้วยครับมันเป็นยังไงล่ะครับ
ได้เลยบอกเลยว่าลงทุนกับพี่รวยทุกคน
สนใจ
น้ำมาแล้วครับนี่น้ำแพงๆเลยน้ำแร่จากเทือกเขาเอเวอเรสต์ครับผมเสิร์ฟคู่กับนี่เลยครับ น้ำแข็งหิมะป่นจากเทือกเขาเหลียงซานครับผมนี่ทั้งหมดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
โอ้โห
งั้นเอาติปไปเลยละกัน อ่ะขี้เกียจนับเอาไปเลย
โอ้โห ขอบคุณครับขายน้ำก๊อกแลกมาลัย
เพื่อนผมจะลงทุนนะครับ
อ๋อได้เลยจ้า
ครับ สนใจมากๆครับคือรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้าง
คล้ายๆเหมือนเทรดหุ้นนั่นแหละแต่ว่าของพี่อ่ะมีความเสี่ยงน้อยมากเพราะว่าของพี่มีทีมงานดูแลน้องไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ลงทุนแล้วก็รอรับเงินปันผลเอางี้เอางี้ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ให้ดูคนที่ร่วมลงทุนกับพี่เนี่ยมีมาร์กนะแล้วก็คนดังๆรวยๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นบ้านคฤหาสน์เรือยอชต์ส่วนตัว
ครับ โอ้ย ถ้าเกิดผมลงทุนไปผมจะได้แบบนั้นเลยเหรอครับ
อาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้นะถ้าน้องอ่ะไปหาเพื่อนอีกสักคนสองคนสามคนน่ะ
ฟังไปฟังมา มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าวะ
แล้วจะไปแชร์ลูกโซ่ได้ยังไงเรา มันเป็นการลงทุนธุรกิจเงินน่ะเออ
ถ้าน้องไม่สนใจก็ไม่เป็นไรงั้นพี่กลับละ
เออเดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊ครับเอางี้ผมตัดสินใจร่วมลงทุนกับเจ๊ครับผมวันนี้ผมขออนุญาตลงก่อนหนึ่งแสนบาทพอไหมครับ
ดีเลยพอค่ะ
ไม่เงินในบัญชีผมมาพอไหม
นะโอ้ยพอสิ
เอาถอน เฮ้ย ทำไมถอนไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเลยวะ สวัสดีครับคือผมต้องการถอนผลกำไรที่ได้จากการลงทุนนะครับ อะไรนะครับ transfer ระบบต่างประเทศมีปัญหาแล้วครับแล้วงี้ผมต้องทำไงครับเนี่ย ต้องลงทุนเพิ่มอีกเหรอครับเท่าไหร่นะครับ หนึ่งแสนห้าวันเบิกได้ ถ้าลงทุนสามแสนสามวันเบิกได้ถ้าลงทุนหนึ่งล้านเบิกได้ทันทีเอางี้ผมรอสามวันได้ครับเดี๋ยวผมโอนเพิ่มไปสามแสนแล้วกันครับ เอาขอให้เบิกได้แต่ไอ้ก้อน เย็นนี้ว่างเปล่าเฮ้ยฝั่งวะเนี่ย
อะไรพี่
จะรีบไปไหนนักหนาเนี่ยเย็นนี้ว่างเปล่าจะไปชวนออกรถคันใหม่หน่อย
เออผมไม่ว่างครับพี่ผมไปก่อนนะ
เฮ้ย จะรีบไปไหนไว้ก่อน
ผมผมผมลาพักร้อนเนี่ยครับพี่ผมไปก่อนนะพี่
เฮ้ย ลาพักร้อนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คือผมมันกระทันหันนะผมเพิ่งคิดได้อะพี่ผมไปก่อนนะ
จะไปเที่ยวไหนอะ
ไปไหนแล้วไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวเอง
ไอ้ไป
โอ้โห
ดิฉันมาเชิญตัวคุณกรณ์ไปโรงพักค่ะ
สวัสดีครับคุณตำรวจครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
น่าจะเข้าใจอะไรกันผิดครับมมีเหตุการณ์อะไรเหรอครับ
คุณกรณ์เนี่ยกระทำความผิดครับ ฐานแชร์ลูกโซ่ครับ
ไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับคือว่าผมเป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะครับ
คุณเถียงไม่ขึ้นหรอกค่ะ เพราะว่าคุณเป็นแม่ข่ายที่ชักชวนลงทุนให้กับแอนนี่แชร์ลูกโซ่ ดังนั้นคุณไม่ใช่ผู้เสียหายนะคะ คุณเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดค่ะ
ไม่ได้หลอกนะครับผมก็ได้เงินส่วนแบ่งจริงๆนะครับ
ไอ้เงินที่พวกคุณได้เนี่ยก็มาจากสมาชิกรายอื่นเนี่ยที่เขาหลอกแล้วก็ผันมาให้คุณไปเรื่อยๆ เขาถึงเรียกแชร์ลูกโซ่ไงครับ
คือแสดงว่าผมก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักนะคะ แล้วก็รวมทั้งคุณด้วยค่ะ เชิญไปทั้งคู่เลยค่ะไปเลยค่ะ
และแอนนี่ครับ
ไปเลยค่ะ แอนนี่หนีไปแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ถ้าพวกคุณเนี่ยไม่อยากตกเป็นเหยื่อของแก๊งแชร์ลูกโซ่พวกนี้นะครับ คิดสักนิดนะครับ ก่อนที่คุณจะลงทุนอะไรครับ